Witchery9999 สวัสดีค่ะ ในเร็วๆนี้อาจมีใครที่เข้ามาหลงรักหรือถูกใจคุณ แต่คุณอาจรู้สึกยังไม่ค่อยไว้ใจใคร และหลีกเลี่ยงที่จะสานสัมพันธ์ในตอนแรก คุณยังสร้างกำแพงสูงเพื่อปกป้องหัวใจตัวเอง แต่การกระทำและการแสดงออกที่ชัดเจนของเขา ความจริงใจ ความทุ่มเทที่เขามอบให้คุณจะทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นและรู้สึกเป็นคนสำคัญ ความสัมพันธ์นี้สามารถ move ไปสู่ next phase ที่ก่อให้เกิดการเติบโตจากภายในผ่านการเยียวยาหัวใจ ซึ่งคุณจะค้นพบว่ายิ่งนานวันทั้งคุณและเขาจะเป็นเหมือนแม่กุญแจและลูกกุญแจที่ค่อยๆ คลิกกัน และเขาจะสามารถเปิดหัวใจรักของคุณขึ้นมาได้อีกครั้ง แต่ทั้งคุณและเขาอาจต้องปรับตัวเข้าหากันพอสมควร แต่เขาจะเป็นคนที่เปลี่ยนคุณให้ดีขึ้น เยียวยาปมในใจของคุณให้เป็นอิสระคำใบ้สำหรับคำทำนายนี้สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์กันมังกรกุม มีคนที่ชอบวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา ซึ่งอาจกระตุ้นอีโก้ของอีกฝ่าย มีคนที่อดทนและยอมรับตัวตนของอีกฝ่ายได้ดี มีคนที่ชอบดราม่าฟูมฟายคิดมาก บางครั้งอยู่ในโลกอุดมคติมากเกินไปในการอยากทำให้โลกนี้น่าอยู่ มีความเป็นผู้นำ เป็นแรงบันดาลใจให้คนหมู่มากได้ดี ฉลาดหัวไว